สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับด้วยการรู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้เกี่ยวข้องกับการนั่งทำงานนานๆอีกแล้วครับบางคนนั่งจนรากงอกเหมือนที่หลายๆคนพูดกันเลยก็มีนะครับและสำหรับวันนี้โรคที่เราจะพูดคุยกันก็คือโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมที่ระดับเอวนะครับหลายคนได้ยินชื่อแล้วอาจจะบอกว่าโอ้ยนี่มันโรคของคนแก่นี่แต่ถ้าเกิดว่าได้ฟังข้อมูลแล้วอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
เมื่อความรักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้วเขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมา เหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิตที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิตที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้งนั้นใคร เก็บชีวิตที่เหลือทำให้ดีจะได้ไหมแล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม เก็บชีวิตที่เหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม
คุณผู้ฟังครับหลายๆคนเข้าใจว่าภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเป็นภาวะที่มักจะพบในผู้สูงอายุนะครับที่มีความเสื่อมเกิดขึ้นในร่างกายตามวัยที่สูงขึ้นแต่เชื่อหรือไม่ว่าจากสถิติของคนไข้นะครับที่เข้ารับการรักษาอาการปวดหลังเรื้อรังนั้นมีเพิ่มมากขึ้นในทุกช่วงอายุแล้วก็ในหลากหลายอาชีพด้วยนะครับซ้ำแล้วในวัยทำงานอย่างเราๆท่านๆก็คืออายุประมาณ 25-50 ปียังพบว่ามีผู้ที่ประสบภาวะนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับเราไปเรียนรู้พร้อมกันดีกว่านะครับว่าสาเหตุแล้วก็อาการของภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมที่ระดับเอวเนี่ยเป็นอย่างไรในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณฟังครับจากข้อมูลของรองศาสตราจารย์นายแพทย์อารีศักดิ์โชติวิจิตรนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคทางกระดูกสันหลังและการผ่าตัดข้อเทียมศูนย์ออร์โธปิดิกโรงพยาบาลศิริราชนะครับได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมเกิดจากสาเหตุสำคัญ3ประการนะครับประการแรกก็คือสึกหรอตามอายุการใช้งานเช่นนั่งนานๆโดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถนะครับนั่งขับรถเป็นระยะทางไกลๆเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับประการที่2ก็คือยกของหนัก นะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือเกิดภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมจากพฤติกรรมเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่นะครับซึ่งมีผลทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงบริเวณหมอนรองกระดูกน้อยลงนะครับส่งผลให้กระดูกเสื่อมเร็วก่อนเวลาอันควรนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ทั้งสิ้นนะครับผู้ป่วยจะมีอาการปวดหลังที่เอวระดับเข็มขัดบางรายอาจจะร้าวลงไปถึงบริเวณด้านข้างของสะโพกนะครับในบางรายที่มีอาการเฉียบพลันเช่นไปยกของหนักมาก็จะเกิดอาการบาดเจ็บร้าวลงขานะครับข้างใดข้างหนึ่งทันทีแสดงว่าเกิดการปริแตกหรือว่าโป่งยื่นของหมอนรองกระดูกนะครับทำให้ส่วนเนื้อในของหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับโป่งหรือว่าทะลักออกมาแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทที่ขานะครับซึ่งบางรายอาจจะมีอาการชาแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงขาตามมาได้นะครับทำให้แขนขาอ่อนแรงแล้วก็ทำให้เดินลำบากนะครับแล้วก็อาการแบบไหนล่ะที่เป็นอาการของโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมคุณหมอได้ให้วิธีสังเกตอาการหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมมาดังนี้นะครับอาการที่แสดงว่าหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมที่เห็นเด่นชัดก็คือผู้ป่วยจะมีอาการปวดบริเวณเอวนะครับลักษณะอาการปวดก็จะปวดตื้อๆระดับเข็มขัดอาจจะร้าวลงมาถึงบริเวณกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับซึ่งอาการปวดก็จะมีส่วนสัมพันธ์กับการใช้งานนะครับเช่นมีอาการปวดเมื่อนั่งนานๆขับรถนานๆยืนนานๆนะครับหรือว่าเดินนานๆบางรายอาจจะนั่งได้เพียง 10-15 นาทีนะครับก็จะมีอาการปวดขึ้นมาเมื่อนอนพักผ่อนอาการปวดก็จะทุเลาลงนะครับส่วนผู้ป่วยที่มีอาการกดทับเส้นประสาทเยอะนะครับก็จะมีอาการปวดร้าวลงขาบางรายก็มีอาการชาแล้วก็อ่อนแรงของขาหรือว่าเท้าตามเส้นประสาทส่วนที่ถูกกดทับไปนะครับเอาละครับคุณฟังในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันถึงวิธีการดูแลตัวเองแล้วก็แนวทางในการรักษากันนะครับและใครที่กำลังนั่งนานๆอยู่ในตอนนี้ลุกขึ้นยืนครับแล้วก็หลับตาฟังเพลงที่ผมนำมาแนะนำให้กับคุณฟังได้ลองฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
บ่อยครั้งที่เธอต้องฝืน บ่อยครั้งที่ต้องเก็บไว้ บ่อยครั้งที่หัวใจ เธอแบกรับความรู้สึก ทั้ง ที่หัวใจ แค่ ในส่วนลึก เธอ นั้นรู้สึก อยากจะระบายแต่ไม่กล้า เธอไม่ใช่คนอ่อนแอเธอไม่ใช่คนพ่ายแพ้เธอเป็นเพียงแค่คนที่มี ความรู้สึก จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลาย แล้วเมื่อเธอลืมตา เธอพบกับฟ้าที่เพิ่งหมดฝน ก็แค่ ความเป็นคน เป็นคนที่มีหัวใจ ชีวิตคือการเรียนรู้ เพื่อที่จะไปต่อไป แต่ถ้า เธอไม่ไหว ก็ปล่อยมันไปสักบ้าง เธอไม่ใช่คนอ่อนแอเธอไม่ใช่คนพ่ายแพ้เธอเป็นเพียงแค่คนที่มี ความรู้สึก จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลาย เธอไม่ใช่คนอ่อนแอเธอไม่ใช่คนพ่ายแพ้เธอเป็นเพียงแค่คนที่มี ความรู้สึก จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่า กลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลในหัวใจ จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลาย
เหนื่อยนักก็พักผ่อนคลายซะบ้างครับคุณฟังดังเพลงที่เพิ่งจบลงไปจงร้องไห้ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจจงร้องไห้อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลายแต่เพลงนี้ก็ยังบอกตอนท้ายอีกนะครับว่าเมื่อเราลืมตาเราจะพบกับท้องฟ้าที่สดใสหลังจากมรสุมของชีวิตได้พัดผ่านไป ครับคุณผู้ฟังหลายๆท่านยังคงต้องสู้กับชีวิตต่อไปรายการของเราขอส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยการอวยพระพรจากองค์พระเยซูคริสต์นะครับวันนี้รายการของเราพูดคุยกันถึงเรื่องของภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมระดับเอวนะครับช่วงนี้เราจะไปทราบแนวทางการรักษาและการดูแลตัวเองนะครับไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ คุณฟังครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อารีศักดิ์กล่าวว่าสิ่งแรกแพทย์จะต้องอธิบายให้ผู้ป่วยทราบว่าตนเองเป็นโรคอะไรนะครับมีลักษณะผิดปกติอย่างไรเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองนะครับพร้อมกับแนะนำวิธีการดูแลรักษาตัวเองเพื่อให้สามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมหรือว่าโป่งยื่นนั้นส่วนใหญ่แพทย์จะสามารถรักษาให้หายได้โดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับประมาณ 90% ของผู้ป่วยซึ่งแพทย์จะจ่ายยาแก้ปวดเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดร่วมกับให้ยาลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและก็เส้นเอ็นนะครับซึ่งจะช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นรอบๆเส้นประสาทหรือว่าหมอนรองกระดูกสันหลังซึ่งก็จะทำให้อาการปวดทุเลาลงได้แล้วก็อาจจะใช้การกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะครับในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการชาและก็อ่อนแรงอาจจะให้ยาบำรุงเส้นประสาทนะครับหรือว่าบางรายที่อาการรุนแรงอาจจะต้องให้หยุดงานสัก 2-3 วันนะครับจากนั้นก็จะเริ่มกลับไปมีกิจวัตรประจำวันตามปกติอีกแนวทางหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการฉีดยารอบเส้นประสาทด้วยการฉีดสเตียรอยด์เพื่อลดอาการอักเสบนะครับแล้วก็ระงับปวดบริเวณเส้นประสาทในกรณีที่รักษาแบบเบื้องต้นดังกล่าวแล้วไม่ดีขึ้นนะครับสำหรับข้อบ่งชี้ว่าผู้ป่วยสมควรเข้ารับการผ่าตัดหรือเปล่าก็คือการรักษาด้วยวิธีที่กล่าวมาข้างต้นไม่ได้ผลหรือว่าผู้ป่วยมีอาการชาหรือว่าอ่อนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับมีการ ชารอบก้น อั้นอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับที่พบได้น้อยแล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนทันทีเลยนะครับเมื่อผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดแพทย์ก็จะทำการวินิจฉัยด้วยการส่งตรวจ MRI นะครับเพื่อดูลักษณะของหมอนรองกระดูกที่โป่งยื่นหรือว่าสึกหรอนะครับแล้วก็จะทำการผ่าตัด ซึ่งการตัดชิ้นเนื้อของหมอนรองกระดูกสันหลังที่โป่งยื่นออกมาก็จะตัดเพียงแค่ที่โป่งยื่นออกมานะครับซึ่งก็มีหลายเทคนิคหลายวิธีตั้งแต่ แผลผ่าตัดขนาดใหญ่ 10 เซนติเมตร จนถึงการผ่าตัดขนาดเล็ก 1-2 เซนติเมตร โดยใช้เครื่องมือทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งหลังการผ่าตัดคนไข้ก็จะพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ 2-3 วัน หลังจากนั้นก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ แต่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดซ้ำ ซึ่งข้อที่ต้องหลีกเลี่ยงหลังจากการผ่าตัดอย่างน้อย 3 เดือนก็คือห้ามยกของหนักห้ามก้มเก็บของหรือว่าเอี้ยวบิดตัวอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไอหรือจามแรงๆ การเบ่งการถ่ายอุจจาระนะครับ เนื่องจากจะทำให้เกิดแรงดันในช่องหมอนรองกระดูกสันหลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ เกิดความเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บขึ้นได้ แล้วก็ไม่ควรจะนั่งนานเกิน 1 ชั่วโมงนะครับ ในแต่ละครั้งก็หมั่นเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะครับ ด้วยการลุกขึ้นยืน เดิน แล้วมีคำถามว่าเมื่อผ่าตัดแล้วจะหายขาดหรือไม่ คุณหมอบอกว่าหลังการผ่าตัดอาจจะดีขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็จะต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของแพทย์นะครับ ส่วนโอกาสที่จะเกิดซ้ำมีประมาณ 5% ส่วนใหญ่เกิดซ้ำในปีแรกโดยเฉพาะ 3 เดือนแรกหลังผ่าตัดนะครับ เรียกว่าเป็นช่วง 3 เดือนอันตรายเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับระดับความเสื่อมของหมอนรองกระดูกสันหลัง และก็ลักษณะการโป่งยื่นของหมอนรองกระดูกนะครับ ส่วนวิธีการรักษาโดยใช้เลเซอร์หรือคลื่นความถี่สูงหรือขดลวดความร้อนเนี่ยนะครับ อาจจะนำมาใช้ในรายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยไม่ผ่าตัดนะครับ แต่ผลของการรักษาโดยวิธีดังกล่าวนี้ได้ผลเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ซึ่งบางรายก็อาจจะไม่ได้ผลเลย ในกรณีที่รักษาโดยนักจัดกระดูก โดยถ้ามีการปวดหลังเรื้อรังอาจจะมีการพิจารณาเลือกรักษาได้นะครับ แต่ถ้ามีอาการปวดร้าวลงขาโดยเฉพาะมีอาการชาและก็อ่อนแรงไม่แนะนำให้รับการจัดกระดูกนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดการกดทับเส้นประสาทมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้อาการเลวลงได้นะครับ คุณฟังเป็นยังไงบ้างครับคุณฟังโรคภัยที่ใกล้ตัวอาจเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเองนะครับสำหรับใครที่นั่งนานๆลุกขึ้นยืนนะครับ แล้วก็ไปขยับตัวบ้างนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็สามารถป้องกันได้เช่นเดียวกันนะครับ
ถามมาตอบไป
สำหรับแนวทางการป้องกันหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมหรือโป่งยื่นก็คือให้ใช้หลังในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายและการทำงานนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัจจัยเสี่ยงคือการสูบบุหรี่รวมถึงออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อให้กล้ามเนื้อรอบกระดูกสันหลังแข็งแรงสามารถช่วยพยุงให้สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ตามปกติดังนั้นเมื่อคุณมีอาการปวดหลังและร้าวลงขาเป็นเวลามากกว่า2สัปดาห์ขึ้นไปควรจะพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการรักษาก่อนที่จะมีอาการปวดมากขึ้นเนื่องจากหมอนรองกระดูกเสียหายมากขึ้นทำให้ยากต่อการรักษามากตามไปด้วยนี่เป็นคำแนะนำจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์อารีศักดิ์โชติวิจิตรนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคทางกระดูกสันหลังและการผ่าตัดข้อเทียมศูนย์ออร์โธปิดิกโรงพยาบาลศิริราชนะครับต้องขอบคุณคุณหมอมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับคุณผู้ฟังอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเพื่อที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็โรคร้ายต่างๆได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนำแนวทางต่างๆที่ได้บอกกล่าวไปในวันนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยนะครับคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการฝากคำถามถึงคุณหมอสามารถฝากคำถามได้หลายช่องทางนะครับทั้งทางโทรศัพท์ของเรา 053 242 654หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับที่ www.voiceofpeace.org ซึ่งในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดต่างๆทั้ง Facebook Fanpage Line ID ก็สามารถที่จะมาฝากคำถามถึงคุณหมอได้นะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายครับที่ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่อาจจะไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เรียนจบบทเรียนของเราแล้วเรายังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังติดต่อเรามาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมลนะครับที่ vop@voiceofpeace.org และทางโทรศัพท์นะครับ053 242 654สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ไม่ว่าคุณฟังจะเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับว่าสันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของคุณฟังจงอย่าวิตกหรือกลัวเลยนะครับจงฝากวางปัญหาและชีวิตของคุณฟังไว้กับองค์พระเยซูคริสต์นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ฉันเคยหายใจด้วยความว่างเปล่า ทุกวัน เฝ้ารอสักคนจะมากอดฉัน ที่หัวใจ เพราะชีวิตนี้ไม่เคยต้องการ มากมาย แค่คนที่รักจริงใจ กับฉัน ก็เกินพอ และมันดีเพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป เพื่อนที่แสนดีคือเธอที่อยู่ ไม่ไกล แค่มองที่เธอไม่กลัววันไหน ที่ต้องเจอ ที่ยังหายใจได้มีทุกอย่าง เพราะเธอ ซึ้งใจในรักที่เธอให้ฉัน ทุกๆวัน และมันดีเพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้ง ไป วางใจเมื่อมีเธอ